Kodomo.
สำหรับ RQ เนี่ยคุณพ่อคุณแม่หลายคนอาจจะไม่ชิน จริงๆแล้วเนี่ยความหมายของคำว่า RQ ก็คือการที่ เด็กคนหนึ่งเนี่ยจะโตขึ้นมาเนี่ยเป็นคนที่สู้งานหรือทำอะไรเนี่ยไม่ทิ้งง่ายๆ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันเหมือนกับมีความยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวด้วย ยกตัวอย่างเช่น เด็กทำเลขข้อนี้ไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะหยุดอาจจะมาเสาะหาความรู้หรือถามคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็กลับไปแล้วก็ตั้งใจที่จะทำใหม่นะการฝึก RQ เนี่ยสำหรับเด็กๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยาก เริ่มตั้งแต่เมื่อลูกทำกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยให้เริ่มต้นตั้งแต่ต้นจนจบ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเขาเล่นของเล่น เช่นเล่นของเล่นเล่นรถเนี่ยก็เล่นเล่นจนกระทั่งเลิกเล่น ก็ให้เก็บแล้วก็เอาไปเก็บเข้าที่ หรือเวลาทานข้าวเนี่ยก็นั่นเริ่มตั้งแต่เอาจานอาหารแล้วก็ช้อนมากินจนเสร็จ แล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่อาจจะเดินไปด้วยกัน แล้วก็หยิบเอาไป เก็บนะเมื่อเขาโตขึ้นเข้าโรงเรียนเนี่ยเขาจะได้รับการบ้านมา การฝึกลูกเนี่ยเวลาทำการบ้านเนี่ยก็ทำงานให้เสร็จเป็นชิ้นๆ ได้เลขมา3ข้อไม่ใช่ทำข้อเดียวแล้วไปวิ่งเล่น แล้วก็ข้อต่อไปก็ไม่ทำแล้วก็วิ่งมาทำภาษาอังกฤษอีกข้อหนึ่งแล้วก็ไม่ทำซึ่งพวกเนี้ย ไม่เป็นสิ่งที่ดีเมื่อเขาโตขึ้นทำงานแบบไม่ทัน จบก็ละทิ้งกลางคัน ถ้าเราฝึกลูกให้ทำงานและการเล่นทุกอย่างเนี่ยเป็นจ็อบๆอันเนี้ยเป็นการฝึก RQ ให้เด็กโดยตรงเลย และ RQ เนี่ยต้องการ ความคงเส้นคงวาและก็ยืนหยัดจากพ่อแม่มาก เมื่อเขาผิดหวังหรือทำไม่ได้ หน้าที่ของพ่อแม่คือให้กำลังใจ และบอกว่าลูกมาลองทำดูใหม่สิหนูทำได้อยู่แล้ว อย่าปล่อยให้งานแต่ละงานเนี่ยผ่านไปได้ง่าย ๆ ทั้งหมดเนี่ยจะ ปลูกฝังเป็นนิสัยทำให้เด็กเนี่ยโตขึ้นเป็นคนที่จะไม่ยอมละทิ้งงานง่ายๆ แล้วก็มีความมั่นใจที่จะสามารถที่จะกลับมาทำงานที่ค้างคาต่อจนได้